สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้โครงการสร้างสำนึกพลเมืองกับสถาบันพระปกเกล้านะครับวันนี้เราเข้าสู่ อี พี สุดท้ายนะครับซึ่ง อี พี นี้จะเป็นการรวบรวมการทำงานนะครับตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อีตอนสุดท้ายเลยนะครับก็คือการนำเสนอนโยบายต่อท่านคณะกรรมการเพื่อเสนอต่อสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็เข้าร่วมการประกวดรางวัลนะครับเดี๋ยวไปรับชมจะมีอะไรบ้างไปรับชมกับครูหนานครับ
ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องคุณาเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณาเจ้าว่า
เออครูไอ้ปิ่นมันมีความฉลาดมากเลยการคิดเรื่องนี้อะครู
อาติดเลยลูกเรากำลังเลือกปัญหากัน เธอต้องแปะทั้งสามสีนะครับอ่าใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบ
ผมแปลทั้งสองอันเลยได้ไหมครับ
มันต่อยอดปัญหาได้ยังไงลูกบางคนเขาเอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปทำปุ๋ยไปทำ ปุ๋ยหมักเยอะแยะมากมายประโยชน์ของมันนะครับเอาประมาณ สำหรับนี้เป็นกิจกรรมที่เราช่วยกันทำบอร์ด นะครับอันนี้ก็ เริ่มลงมือเริ่มตกแต่งบอร์ด ถ่ายวิดีโอยิ้มห้อง
แล้ว
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อม เทศบาลเมืองลำพูน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการสร้างสำนึกพลเมืองกับสถาบันพระปกเกล้า เรื่องปัญหาฟู้ดเวสต์เศษขยะที่ถูกลืม โดยมีครูที่ปรึกษาโครงการคือ ครูวิชัยแก้วปวนและครูนาทีตันกุลค่ะ มีสมาชิกดังนี้นะคะ หนึ่ง เด็กหญิงพิมิสาคำร้อย สอง เด็กหญิงเขมิกาสามารถ สาม เด็กหญิงอภิสราบ้านเรือน สี่ เด็กหญิงอภิญญาตาสม ห้า เด็กหญิงมนทิราบรฟูมา หก เด็กหญิงจุฑาพรเชษฐ์กัญญาพร เจ็ด เด็กหญิงกีรติกาอุ่นอุโมงค์ และดิฉัน แปด เด็กหญิงธนพรสมพงศ์ค่ะ การอธิบายถึงปัญหาที่พวกเราเลือกคือ ปัญหาฟู้ดเวสต์เศษขยะที่ถูกลืม เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเศษขยะที่เหลือจากการทำอาหารของแม่ครัว และเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานของนักเรียน ก่อให้เกิดปัญหาสำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของนักเรียน โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมทุกระดับชั้น ซึ่งปัญหานี้มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น พวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญที่จะต้องแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนค่ะ
ค่ะ สำหรับการประเมินนโยบายของพวกเรา ได้มีการประเมินนโยบายโดยมีหน่วยงานได้ดำเนินการอยู่แล้วคือ ข้อ หนึ่ง นโยบายการนำเศษอาหารเหลือไปเลี้ยงสัตว์โดยคนในชุมชน มีข้อดีคือกำจัดขยะจากเศษอาหารได้บางส่วน ข้อเสียคือเมื่อสัตว์กินเหลือก็กลับไปเป็นขยะเหมือนเดิมค่ะ ข้อ สอง นโยบายถังขยะรักโลก โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูน มีข้อดีคือกำจัดขยะได้จริง ข้อเสียคือมีต้นทุนที่สูงค่ะ ข้อ สาม นโยบายปุ๋ยจากเสวียนโคนต้นไม้ โดยชุมชนสันป่ายางหน่อม มีข้อดีคือทำปุ๋ยได้จริง ข้อเสียคือต้องใช้พื้นที่ในการทำค่อนข้างมาก และทำยากค่ะ ข้อ สี่ นโยบายแก้ปัญหาฟู้ดเวสต์ด้วยทีเด็ดไส้เดือนรักโลก มีข้อดีคือกำจัดขยะได้จริง และได้ปุ๋ยมูลจากไส้เดือนค่ะ ข้อเสียคือนักเรียนจะกลัวไส้เดือนและขาดองค์ความรู้ค่ะ นี่คือการประเมินนโยบายของพวกเราค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นนโยบายของชั้นเรียนเรา นโยบายเลือกคือ แก้ปัญหา Food Waste ด้วยทีเด็ดไส้เดือนรักโลก เพราะพวกเรามีความเชื่อว่าการกำจัดขยะจาก การกำจัดขยะจากเศษอาหารเป็นการ เพราะพวกเราเชื่อว่าการกำจัดขยะจากเศษอาหารโดยการเลี้ยงไส้เดือนเป็นการแก้ปัญหาที่เบ็ดเสร็จ และได้รับผลประโยชน์ตอบแทนคือ ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนค่ะ ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการดำเนินนโยบายนี้คือ คณะครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา แม่ครัว ภารโรง และชุมชนใกล้โรงเรียนค่ะ ผู้ที่เสียผลประโยชน์คือ คนในชุมชนที่นำขยะจากเศษอาหารไปเลี้ยงสัตว์ งบประมาณที่กำหนดไว้ในการดำเนินนโยบายนี้จำนวน หนึ่งหมื่น บาท โรงเรียนที่รับผิดชอบ โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อม เทศบาลเมืองลำพูนค่ะ
ค่ะสำหรับแผนการปฏิบัติงานการแก้ปัญหาฟู้ดเวสต์ด้วยทีเด็ดไส้เดือนรักโลก มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง อธิบายนโยบายให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณะครูนักเรียน โดยให้ออกมาชี้แจงที่หน้าเสาธงค่ะ สอง เชิญวิทยากรมาถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนให้แก่นักเรียนแกนนำ โดยขอความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลแม่ตืน อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ สาม ดำเนินการเลี้ยงไส้เดือนด้วยเศษผักและเศษอาหารเหลือ ตามตามกระบวนการที่ฟังจากวิทยากรค่ะ สี่ นำปุ๋ยมูลจากไส้เดือนไปใช้ในสวนผักของโรงเรียน หรือจำหน่ายถ้ามีปริมาณที่มากพอ ห้า สรุปและประเมินผลการดำเนินการ พร้อมกับรวบรวมองค์ความรู้ เพื่อขยายผลต่อไปค่ะ ระยะเวลาการดำเนินการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานที่ดำเนินการ โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อม ประโยชน์ที่จะได้รับคือ โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมจะไม่มีเศษขยะจากเศษอาหารเหลือ จะไม่มีเศษขยะจากเศษอาหารเหลือ หรือลดจำนวนแมลงวัน ทำให้สุขอนามัยของนักเรียนดีขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้พวกเราหวังว่าจะทำให้สำเร็จค่ะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการสอบถามข้อสงสัยในโครงการที่พวกเรานำเสนอค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ เอ่ออยากสอบถามนักเรียนนะครับในส่วนของ อ่า ทำไมนักเรียนจึงสนใจในเรื่องปัญหานี้นะครับสำหรับการจัดการขยะในโรงเรียน
เพราะปัญหานี้เป็นปัญหาที่ส่งผลต่อสุขอนามัยของนักเรียนทุกระดับชั้น และเป็นแหล่งกำเนิดของแมลงวันที่รบกวนทุกคนในโรงเรียนและชุมชนใกล้โรงเรียนค่ะ
ครับ อยากสอบถามนักเรียนนะครับว่า ปัญหานี้มีผลกระทบต่อนักเรียนและโรงเรียนอย่างไร
ปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาลและชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ซึ่งเป็นเด็กเล็ก โดยเฉพาะปัญหาแมลงวันค่ะ
ข้อที่สาม ถ้านโยบายนี้ได้รับ งบได้รับจากความเห็นชอบจากเทศบาล ทางโรงเรียนจะมีนโยบายแก้ปัญหาอย่างไร
เมื่อเราเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อคนในโรงเรียนและชุมชนจริง นโยบายที่เรากำหนดขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงและเราจะทำให้สำเร็จค่ะ
ครับก็ขอชื่นชมนะครับในส่วนของคุณครูเจ้าของโครงการนะครับแล้วก็ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับในการที่จะ ตั้งใจนะครับในการขับเคลื่อนนะครับงานด้านการจัดการขยะของโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมนะครับซึ่ง ในจังหวัดลำพูนนะครับก็มีนโยบายในเรื่องของจังหวัดสะอาดนะครับซึ่งการจัดการขยะของโรงเรียนเรานะครับมีทั้งขยะแห้งขยะเปียกนะครับการคัดแยกต่างๆซึ่ง เราทำในรูปแบบของ ให้มันครบวงจรนะครับซึ่งนักเรียนนะครับมีความตั้งใจแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับในตรงนี้ก็ ขอชื่นชม คุณครูนะครับเจ้าของโครงการแล้วก็ นักเรียนทุกคนนะครับในความตั้งใจวิริยะอุตสาหะต่างๆนะครับก็ขออวยพรให้โครงการนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็คำแนะนำจากท่านคณะกรรมการนะคะ เพื่อเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ สวัสดีค่ะ